อร่อยอ่ะทุกคนแล้วชาทําไมเด็กถึงติดอ่ะทําไมต้นบุญติดชาลูกของน้องเจีย๊ยบไปดูเลยนะโล้ยกทุกคนยังยังเด็กอยู่เลยกี่เดือนติดชาค่ะเห็นแม้กินชาไม่ได้ค่ะต้องเอามือจะกุยจะกายจะกินชาให้ได้ค่ะเพราะให้กินชาเอออยู่หมัดเลยแล้วเด็กที่ได้กินชาจะฉลาดเพราะอะไรทุกคน เพราะเขาอะค่ะน้ำเลือดน้ำเหลืองเขาดีระบบการทํางานของสมองเขาจะดีทุกคนมันก็จะไปเลี้ยงระบบประสาทระบบสมองเด็กก็จะมีะเขาเรียกอะไรคะเหมือนกับว่าเขาก็จะมีะสมาธิอย่างเงี้ยคะ่ะเด็กเขาก็จะมีความเฉลียวฉลาดเขาก็จะมีอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าลูกใครกินชาแล้วฉลาดไม่ต้องแปลกใจนะคะจะฉลาดกว่าคุณในวัยเดียวกันไปดูน้องต้นบุญถ้าไม่เชื่ออีฉันไปดูต้นบุญไปดูลูกน้องพัด ทุกคนลองไปดูสิลูกน้องตาลลูกน้องพัดลูกน้องตาลนี่เป็นทุกคนเป็นไมเกรนถึงขั้นอาจเจียนกินข้าวไม่ได้พ่อแม่พาไปหาหมอจนทุกข์ใจทุกคนแล้วปวดจนไปโรงเรียนไม่ได้ปวดจนน้องทรมานมากๆทุกคนดูทุกวันนี้สิลูกน้องตาลน่ะสวยมากคือเป็นสาวสวยทันแม่ทุกคนตอนนั้นผอมเพราะว่านางเครียดปวดหัวไมเกรนเด็กอ่ะ เพราะเส้นเลือดอ่ะมันถูกบีบเลือดได้ไม่ได้ดีพอทุกคนมันทําให้เด็กมึนหัวอยากจะอาเจียนแล้วปวดเกร็งคุณไปดูสิทุกวันนี้ปีหนึ่งปวดสักทีหนึ่งก็จามันเถอะนี่ลูกน้องตาลเป็นไมเกรนแบบหนักมากทุกวันนี้สวยหนักมากเห็นไหมคะแล้วคุณลองไปดูลูกน้องพัดลูกน้องพัดไม่แข็งแรงนะไปถามน้องพัดได้เลยเพราะตั้งตอนตั้งแต่กําเนิดแล้วค่ะไม่แข็งแรงต้องใช้เครื่องช่วยนู่นนี่นั่นทุกคนพัดนะให้ลูกกินตั้งแต่เด็กเลย คุณไปดูตอนนี้ดิลูกพัดแข็งแรงมากฉลาดมากเก่งมากทั้งสองคนเลยยิ่งน้องผู้ชายนะเพราะน้องพัดท้องเขาก็กินเขากินลูกคนแรกก็กินเป็นผู้หญิงเนาะให้ลูกกินด้วยเองกินด้วยพอทีนี้กินไปกินมาทุกคนฮอร์โมนดีไปปับปบปบป๊บกับสามีเอ้ยเขาเรียกอะไรนะเออไปปฏิสัมพันธ์หรืออะไรสักอย่างนะคะก็มามีคนที่สอง พอมีคนที่สองนนองน้องพัดก็แบบว่าอุ้ยยังกินต่อได้ไหมอะไรเงี้ยก็ไปถามแม่จา๋าพอแม่จ๋าประสบการณ์ปับป๊บ,บมาก่อนแม่จ๋าก,ก็บอกกินเลยก็แม่จ๋าก,กินลูกแม่จ๋าแข็งแรงอ่ะน้องพัดก็กินกินกินกปรากฏว่าลูกน้องพัดคนที่สองออกมาแข็งแรงมากลูกเธอแข็งแรงมากฉลาดมากหล่มากทุกคนไปดูนะลูกน้องพัดหล่สวยโอ้ยทั้งบ้าน นี่คือสิ่งที่จะให้เห็นว่าทุกคนสมุนไพรมันนะมันไม่ได้เป็นยาที่จะไปกดประสาทหรือว่าจะไปทําให้ปอดตับไตเส้ภพุงมันพังมันจะไปทําให้ร่างกายเราอ่ะเกิดการไหลเวียนเลือดได้ดีแค่นั้นเอง